ปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัดในตัวเอง โทนี่ ร็อบบิน คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า ความคิดที่คุณจำกัดตัวเองนั้น เป็นกรงที่คั่นกลางระหว่างคุณกับความสำเร็จที่แท้จริง และทุกความเชื่อที่คุณยึดติดเอาไว้ ก็อาจจะกลายเป็นโซ่ที่ขวางกั้นศักยภาพ และความฝันความสำเร็จของคุณเอาไว้ แต่จงรู้ไว้นะครับว่าความเชื่อเหล่านั้นไม่ใช่ความจริงแน่นอน เพราะคุณมีพลังมากมายที่จะเปลี่ยนมันได้ ด้วยคำกล่าวของโทนี่ ร็อบบิน ความเชื่อของคุณนั้นมีพลังในการสร้างและทำลาย วันนี้โอป้าจะพาคุณสำรวจวิธีคิดในการปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัดในสไตล์ของโทนี่ ร็อบบิน เพื่อให้คุณนั้นก้าวข้ามขอบเขตที่คุณสร้างขึ้นเอง และแนวคิดนี้จะช่วยให้คุณเห็นภาพชัดเจน และเปลี่ยนแปลงชีวิตในทุกมิติ ให้คุณก้าวสู่การเติบโต และไร้ขีดจำกัด ข้อ 1 คุณจะต้องเปิดใจรับรู้ว่าความเชื่อที่จำกัดนั้นเป็นเพียงแค่กรอบที่คุณวาดขึ้นเองเท่านั้น การที่คุณรู้ตัวว่าความเชื่อที่คุณถูกปลูกฝังมาตลอดชีวิตนั้นไม่ได้เป็นความจริง มันเป็นแค่ความคิดเท่านั้น และนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครับ คุณจงถามตัวเองว่าทำไมคุณถึงเชื่อในสิ่งที่คุณจำกัดตัวเองเอาไว้ เช่น เงินหายาก ฉันเนี่ยไม่คู่ควรกับการมีความรักที่ดี จากนั้นให้คุณวิเคราะห์ว่าความเชื่อนั้นส่งผลให้ชีวิตคุณหยุดนิ่งอย่างไร หลายคนนะครับอาจจะทบทวน 3 ปีที่ผ่านมา 3 เดือนที่ผ่านมา หรืออาจจะเป็นตลอดทั้งชีวิตก็ได้ จากนั้นให้คุณตัดสินใจแสวงหาความรู้และประสบการณ์ ที่จะมาทลายกรอบนั้นทำให้คุณตื่นรู้และเข้าใจใหม่ จงตั้งใจค้นหาสิ่งที่เป็นไปได้เกินกว่าที่คุณจะจินตนาการเอาไว้ เช่น คุณอาจจะเคยได้ยินว่าคุณไม่สามารถที่จะเป็นผู้บริหารได้ แต่เมื่อคุณลองตั้งเป้าหมายและพัฒนาตัวเอง คุณจะค่อยๆพบว่าคุณนั้นมีศักยภาพในการบริหารมากกว่าที่ใครคิดซะอีก เหมือนกับการที่คุณเปิดล็อกประตูที่ถูกปิดกั้นด้วยกุญแจเก่า เมื่อกุญแจนั้นถูกเปลี่ยน ความเป็นไปได้ก็จะปรากฏขึ้นอย่างไร้ข้อจำกัด ข้อ 2 มองโลกภายนอกผ่านเลนส์ของความเป็นไปได้ การที่คุณนั้นเปลี่ยนมุมมองจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันสามารถลองได้ ฉันทำได้ จะช่วยให้คุณนั้นรับมือได้กับความท้าทายได้ดีกว่า จงท้าทายความคิดลบที่เคยติดตัวมาตลอดทั้งชีวิตของคุณ จงตั้งคำถามกับทุกข้อสังเกตที่คุณรู้สึกว่าตอนนี้ฉันกำลังพูดด้อยค่ากับตัวเอง ฉันกำลังดูถูกตัวเองนะ มองหาข้อพิสูจน์ของความสำเร็จที่คนอื่นทำได้ แล้วบอกว่าฉันก็ทำได้เช่นเดียวกัน จงเปลี่ยนคำนิยามของคำว่าล้มเหลวผิดพลาดให้กลายเป็นบทเรียน ข้อ 3 ท้าทายความคิดเก่า โดยการที่คุณนั้นตัดสินใจลงมือทำทันที วันนี้และตอนนี้ การลงมือทำแม้ในขั้นตอนแรกที่เล็กๆ ก็จะช่วยพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า ความเชื่อที่จำกัดนั้นไม่ได้ยึดเกาะคุณอย่างแท้จริง จงก้าวออกจากเขตความสะดวกสบายแม้เพียงเล็กน้อย จงทดลองทำสิ่งที่คุณเคยคิดว่าคุณจะทำไม่ได้ จงสังเกตการเปลี่ยนแปลงในความรู้สึกหลังลงมือทำ และรับรู้ว่าความกลัวนั้นจะเริ่มจางหายไปเมื่อคุณนั้นลงมือทำ หากคุณกลัวอะไรก็ตามให้คุณตัดสินใจลงมือทำเล็กๆ แล้วก็ทำสม่ำเสมอ เดี๋ยวความกลัวก็จะจางหายไป ความกล้าหาญก็จะเข้ามาแทนที่ ข้อ 4 จงเปลี่ยนมุมมองต่อความล้มเหลว ความผิดพลาดและล้มเหลวนั้นไม่ได้หมายความว่าคุณจะล้มเหลวไปตลอดทั้งชีวิต แต่สิ่งนี้เองครับ มันเป็นบทเรียนที่ช่วยขัดเกลาให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น จงมองว่าความผิดพลาดนั้นเป็นประสบการณ์ของการเรียนรู้ จงบันทึกบทเรียนที่คุณได้รู้จากความล้มเหลวที่คุณผ่านมา มันจะช่วยให้คุณได้รู้ว่าความสำเร็จอะไรก็ตามที่คุณดีขึ้นในตอนนี้ มันอาจจะต้องก้าวข้ามผ่านความล้มเหลว ผิดพลาดและเสียใจมาก่อน จงยอมรับว่าความล้มเหลวนั้นคือส่วนหนึ่งของการเติบโตไม่ว่าจะเป็นคุณหรือว่าคนสำเร็จทั่วโลกครับ ข้อ 5 จงฝึกสร้างประโยคเชิงบวกในใจทุกวัน หรือจะพูดออกเสียงก็ได้ หรือจะใช้ affirmation ก็ได้นะครับ คำพูดที่คุณพูดกับตัวเองนั้นจำไว้ว่ามันมีพลังสู่การเป็นผู้สร้างหรือว่าผู้ทำลายก็ได้ จงหลีกเลี่ยงคำพูดลบที่คอยขัดขวางความสำเร็จของคุณ จงเปลี่ยนภาษาที่คุณใช้พูดในใจให้กลายเป็นแง่บวก เช่น ฉันทำได้ เงินหาง่ายมาก จงใช้คำพูดเพื่อสร้างความเชื่อมั่นและแรงบันดาลใจ จงตั้งใจให้ทุกคำพูดภายในกลายเป็นแรงผลักดัน จงเปลี่ยนจากคำว่าฉันทำไม่ได้ เป็นฉันทำได้ จงเปลี่ยนทุกๆอย่างที่มันเป็นภาษาเชิงบวกทั้งหมดเลย ข้อ 6 คุณจงทบทวนและประเมินความเชื่อตัวเองอยู่เสมอ การที่คุณรู้ตัวและทบทวนความเชื่อที่จำกัดบ่อยๆนั้นว่าตอนนี้ฉันกำลังคิดอะไรจำกัดเกี่ยวกับเรื่องของความรัก การงาน การใช้ชีวิตและการเงิน อะไรเป็นความเชื่อที่ทำให้คุณถอยห่างไป อะไรเป็นความเชื่อที่พาคุณเข้าใกล้เป้าหมาย ให้สังเกตตัวเองให้ดีครับว่าอะไรพาคุณถอย และอะไรพาคุณไปข้างหน้า ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อที่เป็นแรงผลักดันหรือว่าบั่นทอน จงจดทุกความคิด ทำไมเราต้องจดครับ เพราะบางครั้งเนี่ยเราใช้สมองจดจำ สมองเนี่ยมันชอบหลอกเราครับ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจดเอาไว้นะ คุณจะได้เห็นบันทึกเก่าๆ แล้วก็เป็นการบันทึกสถิติข้อมูลครับว่าที่ผ่านมาคุณมีความเชื่ออะไรในแต่ละวัน และสังเกตการเปลี่ยนแปลงในทุกความคิดทุกๆสัปดาห์ ว่ามันค่อยๆดีขึ้นไหม หรือว่ามันยังบั่นทอน ถ้าบั่นทอนเนี่ยมันมีอะไรที่ยังติดค้างในใจอยู่ ก็ลองเคลียร์ใจกับตัวเองดูนะครับ จากนั้นฝึกตั้งคำถามและขัดเกลาความเชื่อที่ทำให้คุณรู้สึกด้อยค่า กลับไปเผชิญหน้าครับ กับความรู้สึกนั้นว่าอะไรเนี่ยที่เป็นตัวทำให้คุณด้อยค่าตัวเอง แล้วใช้สิ่งนี้เองครับ ทบทวนตัวเอง ปรับปรุงตัวเอง ข้อ 7 คุณจงถามตัวเองว่ามันมีจริงหรือเปล่า กับความเชื่อที่จำกัดนั้นที่คุณคิดกับตัวเองมาตลอดทั้งชีวิต การที่คุณตั้งคำถามกับความเชื่อเก่า เป็นวิธีการที่ดีที่สุดในการที่คุณจะค้นพบความจริง และศักยภาพที่แท้จริงในตัวคุณ การที่คุณนั้นตั้งคำถามกับสิ่งที่คุณเคยได้รับมา โดยที่คุณนั้นไม่สงสัยเลย ถ้าเกิดว่าคุณค้นหาข้อมูลและหลักฐานที่พิสูจน์ได้ว่า ถ้าเกิดว่าเรื่องนี้คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่มันมีคนทำได้นะ มันก็แสดงว่าคุณก็สามารถทำได้เหมือนกัน คุณอาจจะไม่รู้กลยุทธ์หรือว่าทางลัดบางอย่าง คุณก็แค่ศึกษาครับ แล้วเปิดใจให้กับความคิด ความรู้มุมมองใหม่ๆ เรียนรู้จากประสบการณ์ของผู้อื่นก็ได้ มันก็จะพิสูจน์ว่าความเชื่อนั้นสามารถที่จะถูกทำลายได้แล้วก็ทำได้ จงถามตัวเองว่าทำไมคุณนั้นถึงเชื่อว่าตัวเองทำไม่ได้ ไม่เก่ง ไม่คู่ควร แล้วคุณจะค้นพบครับว่ามันมีความเชื่อที่จำกัดมากมาย ให้คุณจดใส่สมุดนะครับ ข้อ 8 ยอมรับการเปลี่ยนแปลงและเปิดใจรับโอกาสใหม่ๆ โลกนี้เปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ คุณก็สามารถเติบโตไปพร้อมกับมันได้ เมื่อคุณนั้นยอมรับการเปลี่ยนแปลง แล้วขีดจำกัดก็จะจางหายไปเอง คืออะไรก็ตามนะครับที่เราเนี่ยไม่ได้โฟกัส สิ่งนั้นก็จะหายไปไม่มีพลังงาน อะไรที่ไม่มีพลังงานเนี่ยเดี๋ยวมันจะหายไปแล้วก็ฝ่อเองครับ การเข้าใจว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ในชีวิตไม่มีใครอยากจะพลาดเสียใจหรือเจ็บหรอกครับ แต่เราก็จำเป็นต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ โดยที่เราต้องกล้าเผชิญหน้าครับ ไม่ต้องไปกลัวมัน เพราะอย่างไรก็ตามมันก็มาเพื่อเป็นบทเรียนให้กับเราจริงไหมครับ เพราะฉะนั้นจงตั้งใจเรียนรู้จากการเปลี่ยนแปลงเพื่อสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ จงตั้งใจให้ทุกประสบการณ์นั้นเป็นบทเรียนเป็นครูสำหรับคุณ เป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาตัวเอง ข้อ 9 ครับกำหนดเป้าหมายที่ท้าทายเพื่อผลักดันตัวเอง ให้ก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวเอง คือหลายคนเนี่ยทำอะไรอยู่ใน comfort zone ทำสบายๆทำแค่นั้นครับ แต่ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะเป็นคนที่สำเร็จมั่งคั่งมากขึ้น คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านขีดจำกัดของตัวคุณเอง จงวางเป้าหมายที่ทำให้คุณรู้สึกท้าทายและตื่นเต้น หากเป้าหมายที่คุณวางไว้ในตอนนี้นะครับ มันไม่ทำให้คุณเนี่ยรู้สึกดีตื่นเต้นหรือว่าเฉยๆ มันก็จะไม่ผลักดันให้คุณมีนิสัยที่เข้าใกล้เป้าหมายหรอกครับ เพราะฉะนั้นจงตั้งเป้าหมายสูงเข้าไว้ และเป็นเป้าหมายที่น่าสนุก ตื่นเต้น แล้วก็วางแผนมันอย่างละเอียด วางเป้าหมายใหญ่ซอยเป็นเป้าหมายย่อยนะครับ แล้วค่อยๆลงมือทำจากเป้าหมายเล็กก็ได้ และหลังจากนั้นยอมรับความท้าทายที่มันเกิดขึ้น และใช้มันเป็นครูเป็นแรงผลักดันสำหรับคุณ คุณจงเชื่อนะครับว่าทุกความสำเร็จเล็กๆมันเริ่มต้นจาก คุณตัดสินใจว่าคุณทำได้ ข้อ 10 จงเรียนรู้จากทุกความสำเร็จของผู้อื่น และคุณก็นำมาปรับใช้กับตัวคุณ ถ้าคุณสังเกตดูคุณจะเห็นว่าคนที่เขาประสบความสำเร็จในชีวิตทั่วโลก เขาก้าวข้ามผ่านความเชื่อที่จำกัดของตัวเองมาแล้ว แม้แต่ว่าคนอื่นเนี่ยจะไม่เห็นด้วยก็ตาม เขาก็ยังทำอยู่ อย่างเช่นแจ็คหมานะครับ ทุกคนไม่ได้เห็นด้วยที่จะทำอาลีบาบา แต่แจ็คหมาก็ก้าวข้ามความเชื่อที่จำกัดทั้งของตัวเองและเพื่อนๆมาแล้ว จงศึกษาเรื่องราวของคนที่สำเร็จ แล้วก็อาจจะมีประสบการณ์เดียวกับคุณ จะทำให้คุณเนี่ยได้เปิดมุมมองใหม่ๆครับ แทนที่คุณเนี่ยจะโฟกัสแค่ตัวเอง เห็นแค่โลกแคบของตัวเอง จากนั้นนะครับนำแรงบันดาลใจของผู้อื่นนั้น หรือว่ากลยุทธ์ก็ได้มาปรับใช้กับตัวคุณ จงเปิดรับคำแนะนำและแนวคิดใหม่ ที่ช่วยให้คุณนั้นก้าวข้ามข้อจำกัด จงเชื่อว่าตัวคุณนั้นสร้างความแตกต่างในชีวิตได้เหมือนกับคนที่คุณชื่นชม ข้อ 11 เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้เป็นฉันลองและเรียนรู้ได้ การที่คุณนั้นเปิดใจกับความเป็นไปได้ใหม่ๆ มันจะช่วยบรรเทาความกลัวและขจัดความเชื่อที่จำกัดออกไป จงยอมรับครับว่าความล้มเหลวนั้นเป็นส่วนหนึ่งของการเรียนรู้ แต่ถ้าคุณใช้ affirmation ไปก่อนว่าฉันทำได้ มันได้ตัดสินใจไปแล้วครับว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันก็ทำได้ มันหมายถึงว่าคุณมั่นใจว่าผลลัพธ์มันก็คือทำได้นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นคำพูดก็จะโยงไปถึงผลลัพธ์และแสดงออกถึงความมั่นใจ ข้อ 12 ครับ รวบรวมพลังเพื่อปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัด เพื่อสร้างชีวิตไร้ขีดจำกัดที่คุณต้องการ และเมื่อคุณนะครับได้ปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัดตัวเองแล้ว ชีวิตก็จะเปิดรับโอกาสใหม่ๆ และความสำเร็จที่คุณไม่เคยฝัน จงตั้งใจทุกเช้าว่าคุณจะไม่ถูกจำกัดด้วยความคิดเก่าๆอีกต่อไป จงปลดปล่อยความเชื่อที่ทำให้คุณรู้สึกติดขัดในชีวิต และใช้ทุกประสบการณ์ที่ผ่านมาเป็นแรงผลักดัน สู่อนาคตที่ดีกว่า จงมุ่งมั่นสร้างอนาคตที่เต็มไปด้วย ความตั้งใจ มั่นใจ เป็นไปได้ และพลังอันไร้ขีดจำกัดของคุณ ทุกๆเช้านะครับที่คุณตื่นมาคุณสามารถฝึกได้โดยการที่ใช้เวลาทบทวนความคิดที่อาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัด แล้วหันไปโฟกัสสิ่งที่ทำให้คุณสบายใจ รู้สึกดี อะไรที่มันติดค้างครับในตอนเช้าหรือว่าก่อนนอน ฝึกปล่อยวางมันออกไป แล้วอนุญาตครับ ให้สิ่งดีไหลเข้ามาสู่ชีวิตของคุณ ทุกแนวคิดเหล่านี้ครับเป็นเครื่องมือที่จะช่วยให้คุณปลดปล่อยความเชื่อที่จำกัดจากโทนี่ ร็อบบินทำให้คุณก้าวข้ามขอบเขตที่คุณสร้างขึ้นเอง และเปิดประตูสู่ชีวิตที่เต็มไปด้วยความไร้ขีดจำกัด ความเป็นไปได้ และเมื่อคุณนะครับนำพลังนี้ไปใช้ลงมือทำทุกๆวันเริ่มจากเล็กน้อยก็ได้ คุณนะครับก็จะพบว่าศักยภาพที่แท้จริงของตัวคุณนั้นจริง ๆ แล้ว มันไม่มีขีดจำกัด มันเป็นแค่ความคิดเท่านั้น มีใครเห็นด้วยไหมครับว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดว่ามันจำกัด มันเป็นแค่ความคิด ใครเห็นด้วยครับ พิมพ์ให้หน่อยครับว่าเห็นด้วย อย่าลืมกดติดตามโอปป้าอีสานเอาไว้ เพื่อรับอาหารสมองคนสำเร็จทุกวัน อันนี้เป็นตัวอย่างอีบุ๊กประจำสัปดาห์สำหรับสมาชิก Premium Club ในช่อง Motivation Podcast นะครับ ทุกๆ สัปดาห์เราจะมีอีบุ๊กให้กับคุณ แน่นอนครับ คุณสามารถโหลดได้ฟรี เพียงแค่คุณสมัครสมาชิก บทเรียนสำคัญที่จะช่วยคุณยกระดับชีวิต ยกระดับธุรกิจไปสู่ชีวิตที่คุณต้องการ ด้วยศาสตร์ NLP จิตวิทยา Mindfulness ธุรกิจ และการตลาด Motivation Podcast Premium Club อัปเดตเนื้อหาใหม่ทุกๆเดือน สิทธิพิเศษเฉพาะคุณทั้งเนื้อหาพรีเมียม และส่วนลดทุกโปรแกรม พิเศษ สัมมนาสดพัฒนาตัวเองเฉพาะสมาชิกใน Premium Club เท่านั้น สนใจสมัครของช่องทางไหนไปสมัครกันได้เลย เพียงเดือนละ 80 บาทเท่านั้น สมัครได้ที่หน้าแรกหรือว่าไปที่ Line @โอป้าอีสานได้เลย ขอบคุณมากครับ